สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งให้เด่นห้าเด่นหนึ่งค่ะสองตัวห้าศูนย์ห้าแปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปดสามตัวห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งแปดค่ะ มาเจ๊นุ๊กค่ะวิ่งให้เด่นห้าสองตัวห้าหนึ่งห้าเก้าห้าสองสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าสามสี่เก้าสามตัวเก้าศูนย์ห้าสามศูนย์สี่ค่ะ เลขซองผู้ใหญ่ใจดีค่ะวิ่งบนล่างให้เด่นห้าค่ะ เลขพ่อนนทบุรีค่ะวิ่งล่างให้เด่นแปดเด่นหนึ่งสองตัวล่างหนึ่งแปดห้าหนึ่งห้าแปดสี่แปดค่ะ มาน้องฟุกค่ะสองตัวแปดศูนย์แปดสามแปดห้าสี่สามสี่ห้าสี่หกกันหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดสามตัวแปดศูนย์ห้าสี่สามหกแปดสามห้าค่ะ ต่อมาคู่โต๊ดบนแขกค่ะงวดที่ผ่านมาเขาหกสามค่ะงวดนี้มีสี่หนึ่งสี่สองสี่เจ็ดห้าหนึ่งห้าสองห้าเจ็ดหกหนึ่งหกสองหกเจ็ดค่ะ มาวงในสายร็อคค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าหกสามบนค่ะงวดนี้สองตัวบนล่างมีสองศูนย์สามศูนย์สองเจ็ดสามเจ็ดสี่ศูนย์แปดศูนย์สี่เจ็ดแปดเจ็ดค่ะ ต่อมา @King ค่ะสองตัวบนมีสองห้าสองหกสองเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดค่ะ ต่อมาเฮียหงค่ะวิ่งให้เด่นสามเด่นเจ็ดสองตัวสามศูนย์สามห้าเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์สามเจ็ดสามตัวสามห้าเจ็ดศูนย์สามเจ็ดห้าศูนย์แปดค่ะ ต่อมาแอดพงใจดีค่ะวิ่งให้เด่นศูนย์เด่นหนึ่งสองตัวศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกสามตัวสองหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์ค่ะ ต่อมาเงินเทวดาค่ะวิ่งบนให้เด่นสามสามตัวสามแปดสองศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดสี่หนึ่งแปดสองห้าเก้าแปดศูนย์สองตัวแปดสองแปดสามสองสามวิ่งล่างให้เด่นเจ็ดสองตัวล่างหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสี่สองเจ็ดห้าสองห้าเก้าแปดหกค่ะ ต่อมาม้านำโชคเขาวิ่งบนให้เด่นห้าเด่นแปดเด่นศูนย์สองตัวบนห้าสองห้าสี่แปดสองแปดสี่วิ่งล่างเด่นศูนย์เด่นหนึ่งเด่นหกสองตัวล่างหนึ่งสามหนึ่งแปดหกสามหกแปดค่ะ ต่อมาแอนนิติกับคู่โต๊ดบนงวดที่ผ่านมาเขาสามหกสามค่ะงวดนี้มีสามห้าศูนย์สามห้าสองสามห้าสามสามห้าหกสามห้าเก้าค่ะ ต่อมาแอดเมย์ค่ะวิ่งให้เด่นหนึ่งสองตัวหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามตัวสี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้าค่ะ ต่อมาแอดเจ้าหญิงแห่งตัวเลขค่ะงวดที่ผ่านมาเขาสองหนึ่งล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่นเจ็ดเด่นศูนย์เด่นหนึ่งสองตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งหกห้าหกหนึ่งห้าหนึ่งค่ะ ต่อมาแอดดั่งเม็ดทรายค่ะเลขวิ่งบนเข้ามาสิบสองงวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสามค่ะงวดนี้ให้เด่นสี่เด่นห้าเด่นหกค่ะ ต่อมาแอดมิสเตอร์บอลค่ะวิ่งให้เด่นสามสองตัวเจ็ดสามห้าสามศูนย์สามสี่สามเจ็ดสี่ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าสามตัวแปดห้าสามเก้าห้าสามศูนย์ห้าสามแปดศูนย์สามเก้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ